การเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านช่องทาง PBW Channel โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยคุณครูปริศนา จตุรปา Good afternoon, student. Nice to see you again with me, Teacher ปริศนา จตุรปา หน่วยการเรียนรู้นี้เป็นเรื่องของ When do animals sleep? เมื่อนักเรียนเรียนแล้วนักเรียนสามารถออกเสียงสะกดคำและบอกความหมายของคำศัพท์ เกี่ยวกับชื่อของสัตว์และช่วงเวลาการนอนของสัตว์ได้ นักเรียนสามารถฟัง อ่าน จับใจความ และเขียนคำตอบจากสิ่งที่นักเรียนฟังได้ กำหนดการเรียนรู้รายชั่วโมง วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง ชั่วโมง เรื่องที่สอน When do animals sleep? สื่อ การสอน ใบความรู้ คำศัพท์ ประโยคคำถาม และประโยคคำตอบ เกี่ยวกับ When do animals sleep? ใบงาน ชิ้นงาน แบบฝึกหัด หน้า สามสิบเก้า ข้อที่ สี่ หนังสือเรียนหน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สี่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเราลองมาเล่นเกมกันสักหน่อยหนึ่งนะคะนักเรียน รูปที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ก็คือ a tiger นั่นเองนะคะ A tiger เนี่ยมันนอนหลับในช่วงเวลาไหนคะ When does a tiger sleep? When does a tiger sleep? มีสองช่วงเวลาด้วยกันค่ะ คือ during a day กับ at night นักเรียนลองตอบดูสิคะว่า นักเรียนจะเลือกช่วงเวลาไหนคะ เก่งมากค่ะ มาดูรูปต่อไปกันเลยนะคะ รูปที่สองค่ะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีเสียงแฟนแฟนนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ elephant elephant ในรูปภาพมีช้างทั้งหมดสองตัวนะคะ เราก็จะถามว่า When do elephants sleep? When do elephants sleep? เอ ช้างจะนอนในช่วงเวลาไหนคะ During the day หรือ at night คะ เรามาลองดูคำตอบกันเลยนะคะ ช้างนอนตอนกลางคืนค่ะ at night. ต่อไปค่ะ เป็นรูปของ giraffe มีกี่ตัวคะ มีหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ When does a giraffe sleep? When does a giraffe sleep? ยีราฟนอนในช่วงเวลาไหนคะ During the day หรือ at night คะ นักเรียนลองทายดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ยีราฟนอนในช่วงเวลาตอนกลางคืนนั่นเองค่ะสำหรับรูปภาพสุดท้ายนี้เป็นรูปภาพค้างคาวจำนวนทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันค่ะ Bats Bat When do bats sleep? ค้างคาวทั้งหลายตัวนี้นอนในช่วงเวลาไหนคะ มีสองช่วงเวลาเหมือนเดิมค่ะ During the day หรือ at night คะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าค้างคาวทั้งสี่ตัวนี้จะนอนในช่วงเวลาไหนเอ่ย และแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ During the day ค่ะ ตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้นักเรียนเล่นเกมไปประมาณสี่รูปภาพแล้ว นักเรียนจะสังเกตได้ว่า การถามเกี่ยวกับช่วงเวลาการนอนของสัตว์นั้น เรามีสองช่วงเวลาก็คือ day กับ night Day ก็คือช่วงเวลาในตอนกลางวันค่ะ ส่วน night ก็คือช่วงเวลาในตอนกลางคืน เมื่อเราจะถามเกี่ยวกับช่วงเวลานั้น เรามักจะใช้คำว่า when when W H E N when ซึ่งมีความหมายว่าเมื่อไหร่ เรามาดูรูปประโยคกันนะคะ When do bears sleep? When do bears sleep? หมีหลายตัวนอนหลับในช่วงเวลาไหนคะ They sleep during the day. They sleep during the day. หมีหลายตัวมักจะนอนหลับในช่วงตอนกลางวันค่ะ ถ้าหากนักเรียนยังไม่มั่นใจในการถามและตอบมาดูรูปประโยคอีกประโยคหนึ่งนะคะ When does a giraffe sleep? When does a giraffe sleep? ยีราฟหนึ่งตัวนอนหลับในช่วงเวลาไหนคะ It sleeps at night. It sleeps at night. มันนอนในช่วงเวลาตอนกลางคืนค่ะ ทั้งสองประโยคนี้มีคำถามและคำตอบที่แตกต่างกันนะคะ คำถามและคำตอบประโยคแรก นักเรียนจะเห็นลูกศร ทางซ้ายและทางขวามือนะคะ Do bears bear เติม s หมายถึงหมีหลายตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ pronoun คือคำว่า they นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคคำถามและข้างล่างนั้น a giraffe a giraffe หมายถึง giraffe ตัวเดียวนะคะ เราก็จะใช้สรรพนามแทนตัวของ giraffe หนึ่งตัวว่า it it นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับประโยคในการถามเกี่ยวกับช่วงเวลา และการตอบเกี่ยวกับช่วงเวลาของสัตว์ในการนอน ว่าจะเป็น during the day หรือ at night ก็ไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปกันเลยนะคะสำหรับในหน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ลองฝึก เขียนประโยคนะคะ ถามตอบเกี่ยวกับช่วงเวลาการนอนของสัตว์นะ โดยแบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบเก้า ข้อที่ สี่ เมื่อเราถามว่า When do animals sleep? When do animals sleep? สัตว์ทั้งหลายนอนหลับเวลาไหน เราก็จะเขียนประโยคดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นนี้เป็นรูปของ camels camels C A M E L S camels ก็คืออูฐสองตัวนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เมื่อมีอูฐสองตัว เราก็จะต้องเติม s หลังคำศัพท์ของอูฐนะคะ เช่น The camels The camels C A M E L แล้วเติม s เข้าไปหมายถึงอูฐหลายๆตัวนั่นเองค่ะ Sleep sleep The camel sleep อูฐนอนหลับ นอนหลับในช่วงเวลาไหนนะคะ The camel sleep at night At night แปลว่าช่วงเวลาตอนกลางคืนค่ะ จากตัวอย่างในการเขียนประโยคไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างในรูปภาพทางด้านขวามืออีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับหมีสองตัวนั่นเองค่ะ หมีภาษาอังกฤษเรียกว่า bear เมื่อเติม s เข้าไป หมายถึงหมีตั้งแต่สองตัวขึ้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะเขียนได้ว่า The bear sleep during the day. The bear sleep during the day. The bears ก็คือหมีสองตัวนั่นเองค่ะ Sleep แปลว่านอน During the day หมายถึงช่วงเวลาตอนกลางวันค่ะ The bear sleep during the day หมายถึงหมีนอนหลับในช่วงเวลาตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ที่เหลืออีกสี่ข้อให้นักเรียนลองไปฝึกเขียนประโยคดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยาก เดี๋ยวคราวหน้าเรามาเฉลยกันนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ลองเขียนประโยค เกี่ยวกับการตอบช่วงเวลาในการนอนของสัตว์แล้วนะคะ นักเรียนลองมาฟังเนื้อหาสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการบอกว่าสัตว์แต่ละตัวนั้นนอนในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ จากหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบเอ็ด ข้อที่สี่ When do animals sleep? Listen and draw lines. หากนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปฟังกันเลยนะคะ
Students' Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. When do the animals sleep? Listen and draw lines to match the animals with the times when they sleep.
Look at these animals. They live in different places. Some live in the jungle and some in the mountains. But when do they sleep?
Elephants sleep at night. They sleep for around four hours a day.
Yes, but some animals find something to eat at night. They sleep during the day. These animals are tigers, lions. They sleep eighteen to twenty hours a day.
Bears and bats sleep during the day too. How about zebras and eagles? When do they sleep? At night or during the day?
Zebras and eagles sleep at night.
รอบแรกเป็นยังไงบ้างคะ มันเร็วเกินไปหรือเปล่า ถ้าหากนักเรียนยังฟังไม่ชัดเจน เดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ Listen and draw lines again, please.
Students' Book, Unit four, Lesson two. Exercise four. When do the animals sleep? Listen and draw lines to match the animals with the times when they sleep.
Look at these animals. They live in different places. Some live in the jungle and some in the mountains. But when do they sleep?
Elephants sleep at night. They sleep for around four hours a day.
Yes, but some animals find something to eat at night. They sleep during the day. These animals are tigers, lions. They sleep eighteen to twenty hours a day.
Bears and bats sleep during the day too. How about zebras and eagles? When do they sleep? At night or during the day?
Zebras and eagles sleep at night.
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอทำได้ใช่ไหมคะ ถ้าหากไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดูนะคะ พร้อมไหมคะ Are you ready?
นักเรียนทำได้ถูกต้องบ้างไหมคะ ถ้าหากถูกต้องทั้งหมดสี่ข้อ มาดูเฉลยข้อต่อไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครถูกหมดบ้างไหมเอ่ย ถ้าหากถูกต้องทุกข้อแล้ว หรือไม่ถูกต้องให้นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาของสัปดาห์หน้าว่าเราจะเรียนอะไรกันต่อนะคะ ก็ใกล้จะหมดเวลา การสอนวิชาภาษาอังกฤษของครูอิงแล้วนะคะ ครูอิงก็อยากจะฝากนักเรียนไว้ว่าในสัปดาห์หน้านั้น เราจะมาทำอะไรกันบ้างดังนี้นะคะ หนึ่ง เราจะมาทบทวนเนื้อหากันนะคะว่าที่เราเรียนไปทั้งหมดนั้น เราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ สอง เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปนั่นเองค่ะ และอันสุดท้ายก็คือเราจะทำการทดสอบหลังเรียนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า post test นั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกทบทวน สะกดคำศัพท์ และลองเขียนประโยคให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทบทวนเนื้อหา ทำแบบฝึกหัด และทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ชั่วโมงภาษาอังกฤษของครูอิงก็มีเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ See you again next time. Bye bye.